ดีพี่น้องสบายดีบัดนี้ก็เต้ๆก็ มาเลาะตลาดพี่น้องมาซื้อเครื่อง ไว้กิน ได้แล้วมักเลยดงนาว ของกินก็ยังหลากหลายคือเก่าพี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้กระเซ็น หน่อไม้กระเซ็น อืมเขียดตะปาด อึ่งพี่น้องก็ ฝนช่วงนี้ฝนตกหนัก ผักหวานก็มีพี่น้อง อึ่งไข่ มันเป็นยาพื้นเมืองพี่น้องยา เป็นยาพื้นเมืองพี่น้อง ทำสดสด ด้นเลยพี่น้องไป ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง ตลาดเซโนพี่น้องแต่แต่ มาซื้อซื้อปลาแดกซื้อแนวกินพี่น้อง อืมปลาซิว ปลาซิว ปลาปลาบูก็บ่หลายแต่เนาะปลาบูเนาะ
ปลาบูปล่อยไหม
เอาบ่มีหนองแม่เฒ่าเอ้ย
เมื่อทอดก็
บ่
ทอดอ่อนๆมันก็บ่
อืม ขายได้ได้เนี่ย
เมื่อทานอาหารสิ
บ่ อืม ปลาซิวนำเนาะ ปลาซิวขายได้ปลาซิวนี่
พัน
สิบพันเอาให้หน่อย เอาให้หน่อยเอาสิเมื่อหมกกิน เอาปลาซิวไปหน่อย สิบพันมาหมกใส่ไผอีตู่
เออ
ป้าไม่ใช่ไปเฒ่านี่
ฮะ
ป้าไม่ใช่
ไปมาแต่บ้านนี้ครับพูดแล้วแต่มอง
อืม อืม พี่น้อง หน่อไม้นะครับ กินแล้ววานซืนนี่ <laughs> กินสองมื้อแล้ว อ่าอ่า เลาะต่อพี่น้อง หน่อหมกหน่อไม้พี่น้องชม ปลาปลาตองพี่น้อง ปลากายตัวบักใหญ่เนี่ย เลาะก่อนพี่น้อง มาซื้อปลาแดกแซ่บเซโนพี่น้องเอาปลาแดกอืมปลาแดกเป็นแกงได้นะ เอาสาวพัน ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกตำก็มี
สิบก็ขายอยู่บ่ปลาแดก ปลาแดกสิบ
พอเราก็ซื้อปลาแดก เอาไปแกงพี่น้อง อันกันอาหารทะเลพี่น้อง นนเลยไปหรอกแบบ ตลาดตลาดพี่น้อง คนก็หลายๆพี่น้อง นั่นก็ ร้านนี้ก็ขนมหวานพี่น้องร้านนี้ก็ เต้ก็สิไปหาซื้อปิ้งพี่น้องซื้อปิ้งกินตอนเช้าก่อนพี่น้อง มาซื้อปิ้งพี่น้อง เลือกก่อนพี่น้อง ปิ้งหัวหวาน ครับ
ตัวนี้ก็เศร้าสาม
อืมขอบคุณละ
สามสิบเจ็ดพันให้ สามพัน เจ้ายังไม่เงินแหละ
เช้าว่าเนี่ยส เนี่ยสามารถอุ่นให้หน่อย
สามสิบเนาะเจ้าเนาะ
เอามกน้ำมันสองเอามก มกน้ำมันพี่น้อง แล้วสมขายได้เลยนะ ฮะ ทงหนึ่งฮะอยากได้ทงหนึ่งเท่าไหร่
สี่พัน
เอาเลย สิบพันเลยเนาะเอาเอาสิบพันเลย ก็รอกลับพี่น้องมาเลยได้ของกินหลายเติบเลยพี่น้อง ประเภทปลาแดกเป็นหมักฟองเพชรพี่น้อง ปลาตบปลาไปเลย ลาบนี่เนาะปลาเนาะ อ่าพี่น้อง จักแมงเดี๋ยวนะ น้อย ไม่แข้งบ่เนี่ยเออ
ไม่ใช่ข้าวสาร
แง่ข้าวสาร อืมอืม ไม่แค่ข้าวสาร เดี๋ยวกินต้ม ด้านนอกมีพี่น้อง กกยายเนี่ยนะ
ยกมาเลยไม่พันเตี้ย
เออ
แปดเดือนได้กิน
แต่ได้กินบ่ เบี้ยขายได้เลย
เบี้ยละซาว
บ่ เออ อืมอืม
แนวมันมาแต่ไทยแม่พันธุ์มัน
อืมอืม เออมาก่อนมือก่อนเรา มือก่อนพี่น้องเลย มือจะมาซื้อเอาพี่น้อง หาบัตรปลูกก่อน ปลาหนองงัวเลย หนองงัวพี่น้อง งัวหน่อยเป็นๆเลยเดี๋ยว ของไม่พี่น้อง เครื่องปลูกของพัง ก็หลายพี่น้องอยู่ตลาดนี่ก็ กลับก่อนพี่น้องก่อยเผาเมื่อนี่ก็ ข้างหวดเขาเมียพี่น้องลืมบอก คนน้อยพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีบัดมาฮอดเรือนพี่น้องไปเอาน้ำของกินให้พลอยไปในกระตารถไป พลอยซื้อเบี้ยนะโยมมักลิ้นไม้พี่น้องมาคะแนนเฮ็ดเฮ็ดหัวบ่ดีพี่น้องเอ้ยหมด ขนาดมะม่วงเขาซื้อมามะม่วงมัก
ผมกินยังไงนะ
ลิ้นจี่พี่น้อง อันน่ะ งัวเห็ดเบิดจนตายพี่น้อง
แล้ว ปุ้งเลยให้พอ
อืมเอามาตั้งดีๆ
น้องมันดูพอ
อืม
น้องก็จะกินหมกปุ้งเลย
ได้แล้วของกิน ของกินกับเป็ดปิ้งพี่น้องแล้วก็ มกหน่อไม้แล้วก็
พอ นอนเอาคือหมกปุ้ง
อืม
พอ
แล้วก็นะเพิ่งพอว่าก่อนโอ้ ว่าก่อนบัดนึงอันน่ะ
ไปแหละ
ปลาแดกพี่น้อง แล้วของไปซื้ออยู่ตลาดกับมะเพชร เป็นปลาน้อยปลาน้อยสิอันมามกพี่น้อง อ่ะบอสสบายดีเด้อ
ไปกับปลาลุง
ถ้าเอาข้าวมาให้นี่ ฮะ
จาก
ถ้าเอาไข่ข้าวมาให้
เขาก็บอกว่า
อืม
เขาก็ดูได้กับกับแม่เขา
เออไปเอาไปเอาข้าวมาให้พี่น้องให้เป็ดให้ไก่ฮะ
เขา
ต้มให้มาพี่น้องสุรายก็ให้มาเขายังเขายังงามพี่น้องนี่ก็ ผมขอบใจเจ้าไผ่เอามาให้เจ้าแก้วบ่รู้ว่าเอ้ยตุ้ยกับบ่ฮู้พี่น้อง เด็กๆก็ไปซื้อของกินพี่น้อง
น้องมันก็ต้องกินหมกปุ้งเลยน้องมันน้องก็จะกินหมกปุ้งเลยน้อง
เออโตกันดึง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 เมื่อคืนก็ผูกแขนเอา
แอบเลยพี่น้องวานนี่
ทั้งแม่ทั้งพ่อเมื่อคืนนี่
แอบจากสออยู่วาน
เออ เออระวังเด็ดขาดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ให้ลิ้นทงยางพี่น้องเอ้ยให้เราลิ้นทงยาง
ซื้อบักปุ้งอยากได้บักปุ้งอร่อยนะฮะ
ซื้อปุ้งซื้อโตเป็ดให้
เออ เมื่อ
ออกไปนอกซื้อมาให้ลูก
ลวกน้ำลวกหยังคักแน่
เอาลิ้นลูกลิ้น
ซื้อมาแล้วของกินนะซื้อบักบกก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว ว่าจะไปซื้อห้ามลืมบอกเจ้าว่าข่อยข้างหวดเขาเมียน
ออกไปเบิ่งอยู่เออออกไปเบิ่งมันยังแข็งแข็งอยู่เลย
บ่เออไผไผเอา ไผเอาเขาให้
ให้เราเฝ้าให้
หมู่และทงทงมึงใหญ่เนี่ย เขาเย็น
อ้ายที่
อ้ายมื้อนี้วันหยังล่ะ
คน หัด
เออวันศุกร์พุ่นบ่อ้ายเมื่อแต่ละเทื่อกะ มาลาข่อยแน่บัดนี้ ไปหลอดตลาดพี่น้องซื้อเครื่องก็ให้เพิ่นเอาลูก เซฟเลยพี่น้อง ผู้หนึงต้องอยู่เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
พอแล้วบอล
พี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องนะ
พอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย